ไม่ว่าจะห้องน่าเบื่อ ห้องสนุกสนาน ห้องร้องไห้ พวกเราก็ทำมาหมดแล้ว แต่คราวนี้เราจะมาอยู่ในห้องอดอาหารกัน โดยแต่ละคนจะต้องอดข้าวมาเป็นเวลา 8 ชั่วโมง เพื่อที่จะมาแข่งกันว่าใครจะทนได้นานที่สุด โดยผมจะให้สุดยอดเชฟจากแดนญี่ปุ่นมาทำอาหารทุกคนกิน มาดูกันครับว่าใครจะได้เป็นสุดยอดแชมป์แห่งห้องอดอาหารไปดูกัน สวัสดีครับพวกเรา Epic Time ฮะวันนี้ครับอยากจะบอกว่ากลับมาแล้วกับห้องอดอาหารจากครั้งที่แล้วที่เราทำห้องน่าเบื่อห้องสนุกสนานนะฮะ
ห้องร้องไห้
ห้องร้องไห้ถูกต้องคือคอมเมนต์ก็เยอะมากอยากให้เราทำห้องอดอาหารกันเยอะมากวันนี้ซึ่งวันนี้ครับทีมงานเราที่มาแข่งวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวประมาณ8 ชั่วโมงนะฮะไม่ได้กินอะไรกันเลยใช่ไหม
โอ้ไม่ได้กินเลย
ดูจากใกล้ตานะฮะ
เนี่ยผอมลงเยอะเลย
แต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ห้องอดอาหารเนี่ยไม่ได้แค่แบบว่าเป็นห้องเหมือนเดิมที่แบบเป็นห้องเปล่าๆมีโต๊ะปิงปองอะไรวันนี้ทับทิมเขาจัดเต็มผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่อยากขึ้นไปดูลากแล้วกับห้องโอมากาเสะ
ลุงเอก
เตะ
บอกเลยว่าเป็นห้องโอมากาเสะ
จริง
ไม่ใช่ลุงเอกสาขา2นะ
ไม่
เดี๋ยวโอมากาเสะพี่เคยทำนี่ใช่แน่เลย
หมายแล้วไม่กินแล้ว
คือปูขนรู้จักกับปูขนรู้จักจ้ะ หายากมาก ปูนา อันนี้ไซส์เล็กคุณจะเถียงเชฟครับเชฟ
คนละอย่างครับคนละอย่างคนละอย่างถ้าพร้อมแล้วเราขึ้นกันไปดูเลยดีกว่าครับตามมา
เดี๋ยวให้เขาพาไป present หน่อยลง
เชิญเชิญเฮ้ย
เฮ้ยห้องนี้ มาทุกคนพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
โอ้
อุ้ยหอมมาก
แล้วพี่เอกนอนไหนอะ
จะนอนไหนวะเนี่ยจริงๆเราสามารถแบบเปิดร้านซูชิได้เนี่ยแล้วแบบให้คนมากินกันอ่ะมาครับทุกคนเชิญนั่งก่อนครับทุกท่านบอกเลยว่าอาหารวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะผมมีนี่สาหร่ายอบเถ้าแก่น้อยรุ่น BT21 น่ารักสุดๆมี2รสชาติให้เลือกรสคลาสสิกและรส spicy ทุกคนนี่ตรงนี้เลย นี่
ขอกินหน่อยอันนี้
เดี๋ยวครับอย่าลืมนะครับว่าคุณมาแข่งห้องอดอาหารคุณห้ามกินเอางี้ก่อนผมกินให้ดูดีกว่าเดี๋ยวผมกินให้ดูนะฮะทุกคนว่ามันอร่อยแค่ไหนทุกคนดูดิ
เฮ้ยเสียงกรอบมากอ่ะ
กินเลยอยากแพ้กินเลยกินเลยอยากแพ้กินเลยกินเลย
ได้ตังค์เท่าไหร่
ผมให้หมื่นนึงหมื่นนึงหมื่นนึงแบบผมไม่กินเลย
โอ้ยได้ตังค์ก็ดีใจด้วย
นี่ครับทุกคนสาหร่ายอบเถ้าแก่น้อยครับกินเล่นๆก็กรอบอร่อยครับจานกับข้าวก็อร่อยครับเหมือนกันเลยคืออร่อยเหมือนกันนะฮะมาเดี๋ยวผมทานให้ดูครับ
ขอลองกินกับข้าวบ้างได้ไหม
ไม่ได้หยุดหยุดหยุดผมบอกเลยว่าสาหร่ายอบเถ้าแก่น้อยรุ่น BT21 เนี่ยคู่หูเมนูชิคยังทานคู่อาหารอื่นๆได้อีกด้วยนะครับวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะผมได้พาสุดยอดเชฟมาขึ้นมาดูด้วยขอเชิญเชฟครับผม เชิญครับเชิญ
อุ้ยอุ่นใจไม่ใช่เอกภาณุ
ผมจะให้เชฟครับรังสรรค์กับนี่ครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยมาให้พวกคุณกินอาหารญี่ปุ่นกับสาหร่ายมันกินแล้วอร่อยคู่กันมากทุกคน
ของที่แบบเข้ากันมาก
อันนี้เชฟชื่ออะไรฮะเดี๋ยวให้ก๊อฟถามเชฟหน่อย
เชฟชื่ออะไร
ไม่ใช่ ภาษาอังกฤษ
ผมชื่อโอกามุระ
เอ้าพูดไทยได้
กติกาครับบอกเลยว่าใครอดทนการทำอาหารของเชฟได้แล้วไม่กินคนนั้นจะได้เงิน 10,000 บาทนะฮะแต่ถ้าใครเชฟวางไว้หน้าคุณแล้วคุณหยิบกินปั๊บคุณแพ้ทันทีคุณต้องออกจากห้องนี้ทันทีนะฮะพร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปดูห้องอดอาหาร 24 ชั่วโมงกันเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่แค่น้ำจิ้มนะฮะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
แล้วเขาได้กินคนเดียว
เออ
โคตรเข้ากันเลยอ่ะทุกคนมันเข้ากันมากถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะฮะทุกคน ถ้าพวกคุณกินคือแพ้นะฮะชูนะมากุโร ดูผมนะครับทุกคนดูผมนะครับ
เกินไป
แรงมาก
นี่กินกับสาหร่ายด้วยกินสาหร่ายมาแอมด้วย
แรง
อุ้ยแล้วกินสามแผ่นเลยเหรอ
ใช่เหรอ
แรงมาก แรงมาก
กินไหม
อยากกิน
กินไหมกินเลยแล้ว
อยากลองอ่ะ
มีใครกินไหมครับ
เนื้อปลานุ่มๆกลิ่นหอม
กินมีใครกินไหมครับ
ข้าวสีน้ำตาลทุกคน
กินไหมครับมีไหม
มารู้อย่ามาแย่งเขากินนะจริง ไม่ก็ทิ้งไว้ให้เขาตัดสินใจก่อนก็ได้
ไปที่อื่นกันครับ กินเปล่า ไปนะ
เอาให้คุ้มกัน
กินเปล่า กินเปล่า
มารู้ว่าแกจะกินคำเดียว
เอากินดิกินดิ กินเปล่ากินเปล่า
ไม่แกจะกินคำเดียวกินเลย
คือแบบผมไม่ต้องจิ้มก็อร่อยคือข้าวมันมีรสชาติแล้วก็เนื้อปลามีความหวานทุกคน
ข้าวหอมมาก
อุ้ย โอ้โห ไม่คิดเลยอ่ะ
รอบแรกผ่านครับทุกคนโอเค เดี๋ยวรอดูเรื่องที่สอง
โกรธอ่ะทุกคนอันนี้โกรธนะเนี่ย โกรธจริงมีการกินก็เออสาแต่แบบเผื่อหลังกล้องจะได้กินบ้างกินหมดเลยอ่ะ
ไม่ ไม่มีเผื่อหลังกล้องคุณไม่กินผมกรับหมดเลย ชูโทโร่ทุกคนรู้ไหมครับว่าชิ้นหนึ่งแพงมาก มีไขมันแทรกในปากทุกคนละลายในปากเลย
เฮ้ยเชฟจะได้ไม่ต้องเดินไกล
เดี๋ยวผมกินให้ดู
เฮ้ย อุ้ย ทำแบบนั้นได้ด้วยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหละลายในปาก
โอ้ยจะสิงร่างกันอยู่แล้ว
กินเมา
อยากกินพี่
อะไรนะ
อยากกิน
กินดิ กินนะ
ก๊อฟยาก๊อฟทนได้
ครับกินเมา
ขนาดนี้แล้วก๊อฟ
ไม่เอานะ
อดใจได้อดใจได้
โอ้โห
ไม่ได้กินจริงๆหรอ
อะไรเลื้อยมา
มาแล้ว มา
แล้ว เลื้อยตั้งแต่แผ่นหลังมาเลย
กินเมากัน
เอาไปเถอะขนาดนี้ผมยก
กินเมา
ไม่ให้กินนี้ไม่ได้กินหมูครับ เฮ้ยอ้าวทำไมไม่รู้เนี่ย
อ๋อเนาะ
จบอุ้ยโอ้โห เลี้ยวซ้าย มาแล้ว
ให้เชฟทำ
ตอนเนี้ยสาหร่ายอ่ะหมดละหมด
กินเมา
เมื่อกี้น้องเลยพี่ อุ้ยเราดูดฝุ่น
โอเคครับทุกคนรอบสองผ่านไปก่อนครับและเมนูนี้นะครับเชฟก็จะใช้สาหร่ายอบเถ้าแก่น้อยรุ่น BT21 นะฮะเข้ามาด้วย 2 ขนาดและ 2 รสชาตินะครับนะขนาด 15 กรัมในนี่เลยครับนี่เลยครับทุกคนขนาด 15 กรัมนะทุกคนนะเปิดซองมาปุ๊บหอมมากทุกคนมันมีที่ฉีกนะครับทุกคนคือกินง่ายคือแบบนี้ครับมันมีรอยฉีกทุกคนฉีกปุ๊บเลย นี่ทุกคนคือแบบไม่ได้มีลมนะฮะสาหร่ายเต็มซองครับดูดิ ซื้อมากินกับข้าวก็อิ่มแล้วทุกคนดูดิผมไม่ได้เวอร์เนี่ยลองยิงเยอะมากยังไม่หมดนะเฟิร์นนี่คืออยากควักมาดูนี่ดูดิยังมีอีก และนี่ครับอีกขนาดหนึ่งนะฮะขนาด 4 กรัมนะทุกคนมาแบบเป็นแพ็คครับมี 3 ซองนะฮะใครจะซื้อมาตุนไว้ที่บ้านหรือคอนโดก็อุ่นใจนะครับทุกคนอิ่มท้องแน่นอนครับได้เยอะขนาดเนี้ยสะดวกนะครับพกได้ทุกที่เพลินได้ทุกเวลาใครอยากลองนะครับหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับผมมาครับเมนูต่อไปเดี๋ยวให้เชฟรังสรรค์เลยครับกับสาหร่ายอบเถ้าแก่น้อยทุกคน
อันนี้คือ
อันนี้เชฟ
ไม่ข้างหลังก็คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะเชฟ
อันนี้ฮามาจิ
ฮามาจิ
ฮามาจิคือ
ปลาฮามาจิ
ขอความรู้หน่อยฮะ
ปลาฮามาจิเลยโอเค ปลาฮามาจิทุกคนมันเป็นปลาอย่างนี้มันเป็นปลาที่มีครีบหายใจในน้ำได้ว่ายประมาณนี้
ไม่เคยรู้มาก่อน
เวลาว่ายมันตาก็จะมองอย่างนี้
มันเลขวะ
ตามันอยู่อย่างเงี้ย
เชฟทำน่ากินนะดูดิดูเชฟ
เตรียมมาจากบ้าน
เอาแล้ว
อุ้ยจากมือเชฟ
ตั้งแต่3อันที่กินมานี่เด็ดสุดเลยไหม
ทุกอย่างทุกอย่าง
อย่าง
มันเข้ากันในซึมมีน้ำไหลจากเนื้อปลาข้าวแตกปลายออกปากกินกับสาหร่ายมีความอร่อย ขออีกคำครับขออีกคำครับ หยอกหยอก
ตาลแล้วเร็วๆสิจะได้ถึงพี่สักที
อุ้ย
กลิ่นหอม
กลิ่นดีจัดอ่ะ
เฮ้ยคน
ไม่ใช่ตาคุณ
ออกไป
ขี้โกง
อุ้ย
โอ้ย
คุณน่ะ
เอ้า
ทุกคนปลาที่โดนไฟอ่ะก็เหมือนใจที่โดนปลาเลยวะ
มันเป็นกลิ่น burn ไฟอ่ะเอาปะ
กินน้ำมัน เฮ้ยคุณยังไม่ให้ผมตัดสินใจเลย
ฮะ
โซ่ใจแข็งมา
ครับ
อยากกินเปล่าถ้าไม่อยากกินใส่เข้ารูดิ
นึงพี่ขอคิดได้ไหม
เฮ้ย เร็วๆเต็ม10,000นะเว้ยคำนี้ประมาณ300-400
ได้กลิ่นมันดีมาก
ไหนพี่ขอดูหน่อย
ดูของตัวเองสิ
อุ้ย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  อุบัติเหตุอุ้ย อ้าวไอ้ก๊อฟกินแล้วเมื่อกี้มันกินเองเลยนะเห็นป่ะมันแบบยัดเข้าไปเลยอะเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยอุบัติอุ้ยอุ้ยอุบัติอุ้ยอุ้ยอุบัติเหตุ
ก๊อฟ get out อร่อยไหมอร่อย กูไม่ก๊อฟโอเคไปคุณออกเลยครับจานกับถุงแป้งกินไหมสรุปกินไหม
ไม่กิน ไม่กินเอาเลย
โอเคไม่กินครับรอบต่อไปเลยและเมนูต่อไปผมบอกเลยว่ามีคนออกแน่นอนนะเพราะเมนูนี้คืออูนิ เดี๋ยวให้เชฟรังสรรค์เลยฮะ
อูนินี่คือไข่เหม็นปะ
ไข่เหม็น
เขาปั้นข้าวแบบนี้แบบรูปแบบใหม่คนนะอันนี้ปั้นเป็นแบบวงกลมนะทุกคนนะ
เพราะมันเป็นต้องเป็นข้างหน้า
คือเดี๋ยวผมให้สาระหอยเม่นนะฮะทุกคนนะหอยเม่นเนี่ยก็คือเป็นหอยที่มีหนามดำๆครับอยู่ใต้ท้องทะเลนะเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองมีความหวานมากซึ่งหอยไข่เม่นเนี่ย
ไข่ มันมีแสงออกมา แสงออกมาทุกคน ไม่ไหวแล้ว อุ้ยเยอะมาก เอาอีกเอาอีกเชฟใส่เลยใส่เยอะๆเลยครับเนี่ยใส่เยอะๆใส่ไป
โอ้โห โอ้โห ทะลักครับทะลัก
สองชั้น
เฮ้ยฉันใช้
สาหร่ายอีกแล้ว
สาหร่ายอะไรต้องพูดถูกสาหร่ายอบเถ้าแก่น้อย BT21
เฮ้ย
ไปซี่ด้วย
มา เกินไปเกินไป
เดี๋ยวกับเมืองคิวเชฟ เนื้อหวานมากนะ
เฮ้ย ตาเขาเยิ้มเลยอะตาเขาเยิ้มอ่ะ
ตาเยิ้มเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มันเป็นความหวานจากหอยเม่นกินกับข้าวแล้วมันเข้ากันกลมกลืนแล้วพอกินกับสาหร่ายคือแบบชูรส อร่อยมาก
เดี๋ยวข้ามคิวข้ามคิว
เฮ้ยคุณ ข้ามคิว
ข้ามคิวอีก
กินเปล่ากินเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็น
โอ้
ทุกคนดูนี่ครับเฟิร์นดูนี่ดูเชฟเขาใส่อูนิแบบเยอะกว่าข้าวคืออูนิเยอะกว่าข้าวนะฮะทุกคน
เชฟอยากใส่อูนิอีกได้ไหมคะ
เฮ้ยคุณจะกินจริงเหรอเฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แรง ถ้าใส่โดนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าโยกอย่าโยก
เชฟจ้า
เชฟ please please thank you
กินเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคน เหมือนว่ายน้ำอยู่ตอนเนี้ยอร่อยมากไม่อยากกลืนเลย
ทุกคนครับทุกคนตายด้วยอูนิ2คนในรอบนี้เหลือเรามาดูอาจจะตายหมดเลยก็ได้ฮะ
อร่อยมาก
พี่โก้กิน
ถ้าพี่โก้กินไอ้จานนี่10,000เลย
กินเลยกินเลย
10,000
พี่โก้ยังเห็นแก่เงินได้ไหม
พี่โก้ไม่กินเหรอ
เราอ่ะ
ไม่ครับ
เฮ้ยพี่เอกเอาไปเหรอพี่เอกจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเก็บใช่ไหมเอาไปเก็บคือเอาไปเก็บให้ใช่ไหม
เหมือนกับตอนนี้ผมอยู่ในทะเลทุกคนเป็นหอยไข่แม่งกกอยู่
มั่ว
ไปครับรอบนี้ออก2คน อันนี้รู้ไหมมันคือกุ้งดิบนะฮะแต่บอกเลยว่าเป็นกุ้งดิบที่มีความหวานมากฉ่ำน้ำฉ่ำเนื้อ
อยากกินเหรอพี่ตาม
นู่นคนอยากกิน
วันนี้กูชอบถ่ายคลิปสุดแล้ว เรียกมาอีกได้นะขอเป็นพิธีกร
ตัวละ
ตัวแล้ว กินไหมเมนูเนี้ยกินไหม
ผมขอดู detail มันใกล้ๆก่อน
อูนิเราก็ผ่านมาแล้วก็แค่กุ้ง
กินเปล่ากินไหมครับ
ไม่กิน
เมนูต่อไป และเมนูต่อไปปลาไหลวัดนะฮะ
ไม่ใช่
แซลมอนเอ้ยไม่ปลาไหล
กินเลย
ได้ ไม่ได้เชฟจัดอะไรเข้าปากกิน
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอเฮ้ยกินจากมือเชฟเลยเดี๋ยวเชฟไปทำให้คนอื่นต่อคุณ
พวกคุณจะกินหรือเปล่า กินไหม กินไหม
มันหอมแบบความเกรียมอ่ะ
ถ้ากินตาได้เงิน10,000เลยนะเอาเปล่ากิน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 เปล่า กินหรือไม่กินครับ
กิน
ไม่กิน
พี่กู
กินหรือไม่กินครับ
ไม่กิน
โอเคครับเมนูต่อไป มาฮะถึงกับเมนูต่อไปแต่ไม่ใช่เมนูสุดท้ายครับมันจะเริ่มโหดเรื่อยๆในเรื่องของอาหารและรสชาตินะแล้วบอกเลยครับนี่นะฮะ
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเชฟจะแล่โชว์ต่อหน้าต่อหน้าแล้วพวกคุณกินกันเลยฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เชฟเริ่มได้เลยฮะเชฟ
มีคมมาก
นี่คือจากตัวปลาแบบว่า
ใช่
สดกว่านี้ก็คือไปดำเอาแล้ว
สดกว่านี้คือปลายังดิ้นอยู่
มาอีกแล้ว
ลองดูซิแซลมอน เขานิ่งไปเลย
ลื่นไหม
โอ้โห
พูดออกมา
ได้เคี้ยวปะเนี่ย
เล่ามา
อร่อยมาก
สาหร่ายเอาไว้แยกเขากินดิคุณ
คือมันแบบสดมากเหมือนปลายังไม่ตายอ่ะดิ้นอยู่ในปาก
มาแล้วค่ะน้องชาย
อุ้ย
ว้าวบอกเลยนะว่าอย่างเงี้ยไม่มีบ่อยๆนะครับปลาตัวใหญ่อย่างงี้แล้วกินเข้าปากคือสดที่สุดตั้งแต่เคยมานะฮะ มี
เฮ้ย
คุณโตโอ้จบแล้ว
พี่โก้กินแล้วเหรอ
ใช
โหข้างปากขนาดนี้
่
ผู้ชนะตาล
เย้
สองสมัยแล้วนะ
ตาลจะได้เงิน10,000จากทับทิมนะฮะเดี๋ยวทับทิมโอนให้ด้วย
ขอพี่ทีมมาขอพี่ทีม
ไม่ใช่
และรอบนี้ตาลเป็นแชมป์ของห้องอะไรบ้างนะห้องสนุกแล้วก็ห้องอาหารล่าสุดตาลคือส
ถูก สองสมัยนะ
องสมัยครับ และวันนี้เราตาลจะได้เงิน 10,000 บาทนะเดี๋ยว
จากภาณุค่ะ
เบิกบริษัทเอานะฮะโอเค
ไม่จากภานุ
เดี๋ยวผมจ่ายฮะแน่นอนครับและวันนี้ครับก็คือจบลงแล้วกับคลิปเดี๋ยวถามก่อนพี่โก้ไม่ทนไม่ไหวฮะกับเมนูนี้
แต่
มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆที่แบบเชฟจะมาแล่แซลมอนต่อหน้าเราแล้วก็แบบว่าสดๆตรงนั้นน่ะโอกาสแบบนี้มันแบบว่าหายาก
ใช่ เอาจริงเป็นผม10,000ผมยอมกินเพราะว่าแค่แซลมอนตัวหนึ่งก็เกือบหลายหมื่นละ
และสำหรับใครนะคะที่อยากลองทานสาหร่ายอบเถ้าแก่น้อยรุ่น BT21 แบบพวกเราแบบนี้นะคะทุกคนสามารถไปซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะมาพร้อม2รสชาติค่ะทั้งรสคลาสสิกและก็รส spicy มีทั้ง2ขนาดให้เลือกนะคะก็คือ15 กรัมและ4 กรัมแบบนี้เลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยฟินมากๆสุดๆทุกคนอร่อยที่สุดจริงๆกินกับเมนูไหนก็อร่อยค่ะทุกคนอย่าลืมสาหร่ายอบเถ้าแก่น้อยคู่หูเมนูชิคค่ะ